ช่อง YouTube P&P Channel เมื่อเงินกีบมันเฟ้อต่อเนื่องคนลาวเฮาสิอยู่กันจั่งใดต่อไปนี้เป็นคำถามที่ตอบยากเป็นคำถามที่อึดอัดใจเหลือเกินเป็นคำถามที่น่าเป็นห่วงเหลือเกินวันที่แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเงินกีบอ่อนค่าทะลุระดับ หนึ่งหมื่นห้าพัน กีบต่อดอลลาร์สหรัฐไปแล้วก็ถือว่าอ่อนค่าสูงสุดเมื่อเทียบกับเงินสกุลอื่นๆในภูมิภาคอาเซียนนำกันสิบประเทศนี้แล้วก็อ่อนค่าลงถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเหรียญดอลลาร์สหรัฐแล้วก็อ่อนค่าลง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเงินบาทไทยข้อมูลนี้ได้เปรียบเทียบในห่วงระยะเวลาเดียวกันจากเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือปีนี้นั่นเองข้อมูลนี้ข้อยได้มาจากรายการฐานทอล์กของช่องฐานดิจิตอลนั่นเองซึ่งข้อยก็เป็นแฟนข่าวแฟนคลับของเพิ่นข้อยมักการรายงานข่าวเศรษฐกิจของเพิ่นข้อยติดตามเพิ่นอยู่แล้วจากกราฟที่เพิ่นนำมาแสดงนั้นแสดงให้เห็นว่าอัตราเงินเฟ้อเงินกีบของเรานั้นได้พุ่งสูงขึ้นตลอดต่อเนื่องนะครับบ่มีวันหยุดบ่มีวันลงเลยทีเดียวเดือนกุมภาพันธ์ปีหกห้าเฟ้อถึง เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เดือนมีนาคม แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เดือนเมษายน เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เดือนพฤษภาคม สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เดือนมิถุนายน ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ และก็เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฟ้อถึง ยี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวมันเป็นหยังคือเป็นจั่งซั้นมันเป็นหยังคือเฟ้อมันเกิดจากอิหยังและเพิ่นก็รายงานต่อไปว่าเงินกีบที่อ่อนค่าลงมากทำให้อัตราเงินเฟ้อเร่งตัวสูงขึ้นจนเกิดปัญหาสินค้าขาดแคลนเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อัตราเงินเฟ้อทั่วไปเร่งตัวขึ้นไปแต่ ยี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ สูงที่สุดในรอบ ยี่สิบสอง ปีว่าซั่นราคาสินค้านั้นได้เพิ่มขึ้นเกือบทุกหมวดสินค้าเช่นราคาน้ำมันราคาอาหารสาธารณูปโภคอ่อนค่าของเงินกีบทำให้สินค้านำเข้าที่ไปขายในท้องถิ่นยังมีราคาสูงขึ้นอีกนำซึ่งก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วถ้ามีเงินเฟ้อเกิดขึ้นหม้องใดราคาข้าวของเครื่องใช้ของอุปโภคบริโภคต้องขยับโตตามขึ้นอยู่แล้วเพิ่นยังรายงานต่อไปอีกว่าสาเหตุหลักของวิกฤตค่าเงินของลาวคือมีระดับหนี้สาธารณะที่เพิ่มสูงขึ้น ท่ามกลางการขาดดุลการคลังมาอย่างต่อเนื่องการจัดเก็บรายได้ของภาครัฐต่อ จี ดี พี มีแค่ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและก็ยังมีแนวโน้มว่าสิลดต่ำลงไปอีกแล้วก็หนี้สาธารณะดังกล่าวที่ว่านั้นคิดเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐก็ ห้าสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่ในกราฟที่เป็นสีน้ำเงินอันดับสอง สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นั่นคือเหรียญสิงคโปร์อันดับสาม สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือเงินบาทไทยอันดับสี่สกุลเงิน เอส ดี อาร์ เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หมายถึงสกุลเงินที่เทียบเคียงอันดับห้านั่น แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คือเงินหยวนของจีนนั่นเองและกับปัญหาใหญ่ของลาวข้อที่สี่เพิ่นบอกว่าการลงทุนโดยตรงของไทยในสปป.ลาวนั้นในโครงการเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำต้องเฝ้าระวังความเสี่ยงการชำระค่าไฟฟ้าที่อาจถูกเลื่อนออกไปเสถียรภาพการเงินในประเทศเบิ่งคือสิแข็งแกร่งแต่อาจจะมีความเปราะบางมากขึ้นในช่วงต่อไปปัญหาใหญ่ของลาวข้อที่ห้าเพิ่นรายงานว่าการเกิดการขาดแคลนสกุลเงินต่างประเทศและจำนวนผู้นำเข้าน้ำมันที่น้อยลงส่งผลให้สปป.ลาวนำเข้าน้ำมันได้เพียง ยี่สิบ ล้านลิตรจากความต้องการเดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านลิตรการขาดแคลนน้ำมันทำให้เกิดการหยุดชะงักกิจกรรมทางเศรษฐกิจหลายภาคส่วนท่านก็ฟังเอาก็แล้วกันต้องการใช้น้ำมันเดือนละหนึ่งร้อยยี่สิบล้านลิตรแต่สามารถนำเข้าได้เพียง ยี่สิบ ล้านลิตรเท่านั้นฐานทอกเพิ่นยังรายงานอีกว่าโครงสร้างหนี้สาธารณะของลาวนั้นเกือบทั้งหมดเป็นหนี้ต่างประเทศซึ่งเพิ่มความต้องการเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐเพื่อการชำระหนี้จึงเกิดการกดดันให้เงินกีบอ่อนค่าลงต่อเนื่องโดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้หนี้สาธารณะที่เป็นเงินสกุลต่างประเทศคิดเป็นสัดส่วนถึง เก้าสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของหนี้สาธารณะทั้งหมดหนี้สินส่วนใหญ่เป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐด้วยสิทธิพิเศษถอนเงินบาทและเงินหยวนเจ้าหนี้หลักก็คือจีนเจ้าหนี้พหุภาคีและก็เจ้าหนี้รายต่อไปคือไทยก็สรุปได้ว่าโครงสร้างหนี้สาธารณะของลาวทั้งเบิด เอ่อต้องใช้เงินสกุลดอลลาร์สหรัฐในการชำระหนี้ เมื่อคิดเป็นสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ถึง เก้าสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยมีความต้องการเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐเมื่อมีความต้องการมันเกิดความกดดันให้เงินกีบอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องนั่นเองฐานทอกเพิ่นยังรายงานต่อไปอีกว่าลาวพึ่งพาการกู้ยืมเงินตามอัตราการตลาดว่าซั่นอัตราตลาดหมายถึง Market Term ที่สูงขึ้นหลายเมื่อเทียบกับเงินกู้ตามอัตราผ่อนปลนจากสัดส่วน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพิ่มขึ้นเป็นสัดส่วน สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนี้ Market Term นั้นมีอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าและปรับโครงสร้างหนี้ได้ยากจึงเป็นความเสี่ยงต่อการชำระหนี้ในสภาวะดอกเบี้ยขาขึ้นแบบนี้และมันก็บ่ได้ขึ้นเฉพาะในสปป.ลาวมันขึ้นทั่วโลกตามรายงานของเพิ่นและก็เพิ่นได้ให้คำจำกัดความคำว่าเงินกู้อัตราผ่อนปลนหมายถึงว่าในการช่วยเหลือนะครับเป็นเป็นดอกเบี้ยในการช่วยเหลือสามารถปรับโครงสร้างได้ปรับดอกเบี้ยได้ย่นระยะขยายระยะเวลาในการชำระหนี้ได้หรือแม้กระทั่งการพักชำระหนี้นะครับคือนั่นคืออัตราผ่อนปลนว่าซั่นเถาะคันอัตรา Market Term หรืออัตราตลาดนั่นดอกเบี้ยตายโตนะครับตลาดอาจจะอัพขึ้นหรือขยับโตขึ้นตามราคาตลาดนั่นเองทางฐานทอล์กเพิ่นยังรายงานต่อไปว่าปัจจุบันถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปดลาวสิมีการชำระหนี้เกินปีละพันล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับเงินทุนสำรองระหว่างประเทศที่มีอยู่ในเดือนมีนาคมแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นแต่มีการคาดการณ์การชำระหนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีนี้สามารถรองรับมูลค่าการนำเข้าสินค้าเพียง หนึ่งจุดเก้า เดือนเท่านั้นบ่สองบ่ถึงสองเดือนครับแค่ หนึ่งจุดเก้า เดือนตามมาตรการสากลแล้วต้องมีเงินสำรองระหว่างประเทศเพื่อการนำเข้าสินค้าอยู่ถึงสามเดือนนะครับมูลค่าเงินทุนสำรองระหว่างประเทศ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนี้ได้ร่วมได้ร่วมการทำธุรกรรมแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศกับธนาคารจีนธนาคารกลางของจีนสามร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วซึ่งจำนวนนี้ตั้งไว้เพื่อการนำเข้าสินค้าจากจีนเท่านั้นเงินทุนสำรองระหว่างประเทศที่แท้จริงจึงต่ำกว่าตัวเลขที่รายงาน ฟังตัวเลขแล้วก็น่าเป็นห่วงมีเงินอยู่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ต้องจ่ายหนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เหลือเงินในกระเป๋า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น ซึ่งมันรองรับมูลค่าการนำเข้าสินค้าเพียง หนึ่งจุดเก้า เดือนบ่ถึง สอง เดือน ตามมาตรฐานสากลแล้วต้องมีถึง สาม เดือนจังสิถือว่าได้มาตรฐาน ปัญหาใหญ่ของลาวข้อที่เก้าข้อสุดท้ายฐานทอเพิ่นรายงานว่าระดับหนี้สาธารณะที่สูงขึ้นต่อเนื่องแต่การจัดเก็บรายได้ภาครัฐที่ทรงตัวทำให้สัดส่วนรายได้ภาครัฐที่นำไปชำระหนี้เพิ่มขึ้นแต่ระดับ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในปี หกสาม จากเพียง สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปี ห้าเจ็ด จึงเป็นความเสี่ยงต่อการจ่ายหนี้จากการรายงานของเพิ่นจะเห็นว่าข้อเก้าและข้อสามนั้นสอดคล้องกันข้อสามเพิ่นรายงานว่าการจัดเก็บรายได้ของภาครัฐต่อ จี ดี พี มีเพียง สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็มีแนวโน้มจะลดลงด้วยซ้ำส่วนข้อเก้าเพิ่นรายงานว่าระดับหนี้สาธารณะที่สูงขึ้นต่อเนื่องแต่การจัดเก็บรายได้ภาครัฐที่ทรงตัวทำให้สัดส่วนรายได้ภาครัฐที่จะนำไปชำระหนี้เพิ่มขึ้นแต่ระดับ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นคือรายงานของเพิ่นเอาแล้วเป็นหยังรัฐคือจัดเก็บรายได้ได้น้อยลงหั่นน่ะก็เพราะมีมาตรการค่าครองชีพเยียวยาประชาชนจากสภาวะเงินเฟ้อเร่งตัวสูงทางภาครัฐของลาวเพิ่นได้ลดภาษีสัมปทานมิตรสำหรับน้ำมันดีเซลจากเดิม ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอ่อมันสิบ่หดจังไดรายได้เข้ากระเป๋ารัฐแล้วก็ลดภาษีน้ำมันเบนซินลงจาก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สาม เดือนตั้งแต่พฤษภามิถุนากรกฎามาตรการที่สองที่ทางภาครัฐเพิ่นงัดออกมาใช้คือช่วยสภาพคล่องผู้นำเข้าน้ำมันด้วยการให้สกุลเงินต่างประเทศผ่านตราสารเครดิต Letter of Credit ซึ่งคาดว่าจะพอเพียงต่อการนำเข้าน้ำมันเดือนกรกฎาคมและก็เดือนสิงหาหลังจากนั้นก็ไปเจรจานำเข้าน้ำมันจากรัสเซียซึ่งถูกกว่าน้ำมันในตลาดโลกมาตรการข้อที่สามที่เพิ่งงานออกมาช่วยเหลือค่าครองชีพก็คือลดภาษีมูลค่าเพิ่มจากเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจมาตรการที่สี่ที่รัฐบาลลาวเพิ่นงัดออกมาสู้กับสภาวะเงินเฟ้อคือการประกาศขึ้นค่าแรงขั้นต่ำจาก หนึ่งจุดสอง ล้านกีบต่อเดือนหรือประมาณ แปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐคันคิดเป็นเงินไทยก็ สองพันเก้าร้อย บาทเริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาซึ่งจากเดิม เป็นเงินเดือนขั้นต่ำนั้นอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนกีบต่อเดือนหรือประมาณเจ็ดสิบสามดอลลาร์สหรัฐถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ สองพันเจ็ดร้อย บาทต่อเดือนนั่นเองและก็ฐานทอกเพิ่นได้เสนอรายงานการหาทางออกว่าทางออกที่หนึ่งคือต้องปรับโครงสร้างหนี้หนี้ที่สำคัญนั่นไปต้องไปที่เจ้าหนี้รายใหญ่ก็คือประเทศจีนไปปรับโครงสร้างหนี้กับจีนไปขยายเวลาไปยืดเวลาทางออกหรือทางรอดที่สองนั่นก็คือระดมทุนผ่านตลาดการเงินไทยโดยการออกตราสารหนี้ซึ่งเป็นสกุลเงินบาทนั่นเองและก็ทางออกหรือทางรอดข้อที่สามนั่นน่าสนใจและก็สำคัญมากก็คือการแปรรูปรัฐวิสาหกิจว่าซั่นเวียนเทียนไทม์นะครับเพิ่นรายงานว่าสปป.ลาวมีรัฐวิสาหกิจทั้งเบิดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดองค์กรอยู่ในสปป.ลาวแทบทุกองค์กรนั้นขาดทุนว่าซั่นว่าเนื่องจากการบริหารบ่มีประสิทธิภาพเมื่อเป็นแบบนี้เมื่อเป็นเช่นนี้ต้องให้เอกชนเข้ามาทำการบริหารและก็ลงทุนนะครับเอกชนเขาจะทำได้ดีกว่าอาจจะขายทรัพย์สินหรือให้เอกชนนะครับสัมปทานลงทุนไปอันนั้นเป็นทางออกทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งทางออกหรือทางเลือกหรือทางรอดที่สี่นั่นก็คือการกู้ยืมทางพหุภาคีว่าซั่นกู้เงินทางพหุภาคีอ่าพหุภาคีมีไผแน่ล่ะอ่าองค์กร ไอ เอ็ม เอฟ ธนาคารโลกและก็ธนาคารพัฒนาเอเชียหรือ เอ ดี บี องค์กรพวกนี้คือพหุภาคีแต่มันก็ต้องไปติดเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขในการปฏิรูปประเทศพวกนี้มาด้วยเงื่อนไขนะครับซึ่งประเทศลาวเฮาอ่ากะบ่สามารถที่เข้าถึงเงื่อนไขได้แม้กระทั่งกลุ่ม จี ยี่สิบ นะพวกอ่าพัฒนาอุตสาหกรรมยี่สิบประเทศของยุโรปซึ่งมาเสนอให้ความช่วยเหลือสปป.ลาวเฮาก็ยังบ่ได้เข้าร่วมโครงการเนื่องจากว่าพวกนี้มาด้วยเงื่อนไขการปฏิรูปประเทศนั่นเองและก็ฐานทอกเพิ่นได้รายงานข้อที่ห้าซึ่งเป็นทางอยู่รอดทางออกข้อสุดท้ายคือการปฏิรูปปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจว่าซั่นเอ่อเพื่อรายได้จากต่างประเทศระยะสั้นเข้าสปป.ลาวเพิ่นบอกว่าควรจะส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับซึ่งสปป.ลาวเฮามีศักยภาพเรื่องการท่องเที่ยวอยู่แล้วซึ่งจะเป็นแหล่งรายได้เงินตราต่างประเทศที่สำคัญและก็เร่งขนส่งสินค้าระหว่างประเทศผ่านรถไฟลาวจีนนะก็ดึงนักท่องเที่ยวจัดแคมเปญนักท่องเที่ยวเพื่อนบ้านนะครับให้มาเที่ยวลาวนะครับสำคัญมากเลยทีเดียวนอกจากนี้ก็เร่งส่งออกแรงงานนะครับไปยังต่างประเทศเพื่อจะส่งเงินสกุลต่างประเทศกลับเข้ามาในลาวซึ่งเป็นการช่องเป็นช่องทางการหารายได้ระยะสั้นแต่ละก็สำคัญนะครับซึ่งเป็นรายได้มหาศาลนะครับเอ่อ นี่คืองานแรกงานด่วนก็คือส่งเสริมการท่องเที่ยวขายแพ็กเกจให้นักท่องเที่ยวประเทศข้างเคียงนะครับแล้วก็มีรถไฟซึ่งมีจุดขายจุดแข็งอยู่แล้วก็ส่งเสริมการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศผ่านรถไฟแล้วก็ส่งเสริมให้ประชาชนนะครับไปทำงานยังต่างประเทศเพื่อจะนำเงินตราต่างประเทศเข้าสู่ประเทศนะครับนี่คือทางออกทางรอดของรายงานที่เพิ่นเสนอไว้เป็นข้อสุดท้ายข้อที่ห้าและเพิ่นยังให้ข้อสังเกตว่ามาตรการเหล่านี้เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุบรรเทาสถานการณ์ได้จำกัดและทำให้เสถียรภาพทางการคลังอ่อนแอลงในส่วนของการส่งเสริมการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศผ่านรถไฟลาวจีนนั่นอาจจะเป็นเรื่องของรัฐนะครับที่จะดำเนินการแต่ว่ามันมีอยู่สองเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวลาวก็คือการส่งเสริมให้พี่น้องชาวลาวเดินทางไปทำงานยังต่างประเทศแล้วก็นำเงินตราเข้ามายังประเทศลาวนั่นมันอาจจะหมายความรวมถึงการต้องไปแก้ระเบียบให้การเฮ็ดพาสปอร์ตที่ง่ายที่สะดวกที่เร็วขึ้นแล้วก็เพื่อการเดินทางไปเฮ็ดเวียกยังต่างประเทศเพื่อนำเงินเข้าประเทศการโอนเงินกลับประเทศของแรงงานลาวนั้นส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นปัญหามีปัญหาอยู่เนื่องจากว่าโอนจากกรุงเทพมหานครมายังบัญชีผู้รับโอนนำเมืองต่างๆบัญชีผู้รับโอนนั่นเป็นบัญชีของธนาคารไทยอยู่ฝั่งไทยโดยซ้ำเงินที่โอนมานั่นบ่ได้ไปยังสปป.ลาวแต่โอนจากกรุงเทพมายังจังหวัดชายแดนของไทยเท่านั้นแต่เงินนั่นอาจจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้แต่ว่าให้ไปเข้ากระเป๋ารัฐไปเข้ากระเป๋าภาครัฐอาจจะบ่บ่แม่นดังเจตนาและก็เรื่องใหญ่เรื่องสำคัญคือเรื่องอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนาะบ่ว่าประเทศใดคันประเทศนั่นมีศักยภาพเรื่องการท่องเที่ยวมีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่ดีมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามคนหรือผู้ประกอบการในภาคส่วนต่างๆบ่ว่าเป็นโรงแรมร้านอาหารรถขนส่งรถโดยสารเนาะพวกนี้เกี่ยวข้องโดยตรงโดยปฏิเสธบ่ได้นะครับจะพึ่งพารัฐบาลอย่างเดียวบ่ได้พ่อแม่พี่น้องประชาชนต้องช่วยกันดูแลนักท่องเที่ยวให้เขาประทับใจเฮ็ดจั่งใดเขามาแล้วอยากให้เขามาอีกเขามาแล้วบ่อยากให้เขาเมือว่าสิมาสองมื้อแต่มาอยู่สามมื้อจั่งซี้เฮาเฮ็ดได้บ่ประชาชนคนลาวเฮานำเงินตราเข้ามาหลายๆสิดีบ่น้อฝากแหน่เด้อผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวโรงแรมร้านอาหารรถรับส่งรถโดยสารต่างๆก็ได้ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ ปฏิบัติจั่งใดก็ได้ ให้เพิ่นมาแล้วอยากมาอีก ให้เพิ่นมาแล้วเพิ่นบ่อยากเมือ ให้เพิ่นมาแล้วให้เพิ่นโพสต์ลงทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ว่าโอ้ดีหลาย ไปอีกไปบ่นี่ละไปนอนบ่นี่ไปกินอาหารร้านนี้เด้อไปนั่งรถเหมาไปนั่งรถโดยสารหม้องนี้ละบริการดีเหลือเกินให้เพิ่นว่าจั่งซั้นกะนะขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามขอให้ท่านนอนหลับฝันดีฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆสบายดี